สบายดีเด้อ
โดย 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 ไปตามสบาย ตามสบาย
หัวไปก่อนเด้อ
ไล่งัวหมดมื้อ เป็นบ้างัว
เป็นบ้างัว
มึงเอาที่มึงเนาะ ฮะ แล้วแล้วนะหมวย เออ บัดละขึ้นเด้อ มึงห้องเด้อ สิมามื้อสอง
บอกว่าบาทเดียวก็ลอยอย่างเงี้ย
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าคือเดิมเด้อ มาพ้อกับช่องแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันในตอนนี้เนาะ ทางช่างกำลังสิโย่แห่โย่ทรายเข้าไปเทพื้นอีก พี่น้องเอ้ย ผู้ อ๋อ เด้อ เสียงไผได้แว่วๆ ออกมาคือคุ้นๆ แท้
ทางไหน
ทั้ง เสียงคุ้นๆ เนี่ยเนาะ แล้วข่าวแล้ว โอ้ พ่อจังว่าเสียงคุ้นๆ มาหยังบัดนี้ เอาเฮ็ดหยังน่ะ พ่อแต่งเสียงคุ้นๆ อ้าว โอ้ เราถามหาลูกแล้วได้ ค่ะ พ่อแต่มาเสียงคุ้นๆ ดิ
ไปเก็บกระเป๋า กูเห็นมึงไปเก็บกระเป๋ามึง
อยู่ไส ไปจำคนผิดแล้วบัดนี้นะ
มีแต่มึงเลยสิล่ะ
อยู่ในไส
โอ้ขยะอีกแล้ว
โอ้ย ว่าเป็นบ้านะ
คือเสียงคุ้นๆ แท้ มาแต่ไสดังแว่วๆ ออกมา
มาเอาหมามานำนางเม
ฮะ หมามาแต่ไส
เออ ปูป้ามานี่อุ้ยเฮาเด้อ
คือแต่งตัวงามแท้ สิไปไสบัดนี้
งามแล้ว อาบน้ำ
เออ
เข้าสวนงัว ไล่งัวหมดมื้อ เป็นบ้างัว
เป็นบ้างัว
มึงเอาที่มึงเนาะ ฮะ แล้วแล้วนะหมวย เออ บัดละขึ้นเด้อ มึงห้องเด้อ สิมามื้อสอง
โอ้ เสียงดังหนึ่งว่าเป็นหยัง
เอา บ่เป็นหยัง เว้าโลด เว้าโลด บ่เป็นหยัง บ่ได้ เฮาบ่ได้ฮ้ายไผเนาะ
เออ จักกันจะได้มา
เฮาบ่ได้ฮ้ายไผ เฮาเว้าม่วนเฮา
ไม่ใช่ว่าคือมานะ
มาสองขาหรือสี่ขา
เอ้า ก็มาอยู่นี่แหละ นางเม
พุ้นนางเมอยู่เฮือนน้องโมพุ้น
เขาก็ใหญ่
โอ้ยเนาะ เออ เป็นตามีเหื่อมีแฮงอยู่บ่ บ่ยอด
โอ้ย
ฮะ โอ้ย ป้า บัดนี้ ฟ้อนงามๆ ให้เบิ่งแหน่กว่าจักบาด
บ่เป็นบ่นะ
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
บ่เมาเด้เอื้อย
ฮะ
บ่เมาบ่ฟ้อน
บ่เมาฟ้อนบ่เป็นวะ
ว่าให้ฟ้อนให้เบิ่งซื่อ บ่หาแต่เมาแล้วว่ะ
เออ
มันไปอยู่ใน โอ้ เฮือนเฮาโดนแล้วหมานี่ก็ได้
โอ้ หมาน้องเมย์บ่ ชื่อ
ตู้ยุ้ยยังบ่มา
ชื่อกี้ได้ชื่อน่ะ
เออ คอยแล้วเกลือมันแต่ละมื้อเนาะ
นี่ เกลือให้แน่ มันไปก็ได้ เดี๋ยวมันมาแหละ
สิมาปูป้าว่าบ่ไปเด้อจ้ะเมาว่ะ เออ ป้ามีใครผูกแขนในเด้อ ก็หย่าเองนะ แม่มันหย่าเอง โอ้ย เสียง บ่ได้ใส่ใจนะ
ทางพุ้นก็สระปลา ทางพุ้นก็ได้
อยากลองถาม ไม่เข้าใจอยู่
ว้า
เนาะ เฮ้ย ประมาณ 30 มื้อแหละเนาะมวยเนาะ
อ๋อ มื้อนี้เพิ่นก็แล้วแล้ว เทพื้นนี่ <laughs> เว้าให้เราไวเด้ <laughs> มื้อนี้
ยิ้ม ยิ้ม ภาษาลาวก็ได้ ภาษาลาวก็ได้
ลาวน่ะแบบนั้นเด้ อ้ายนั่นน่ะ ลาวบ่ได้ฮ้ายไผใด ยิ้มตลอด
โอ้ ยิ้มเลย พอจะได้ยิ้มมาแล้ว มาได้ก็กินเลือด
<laughs> ชื่อลาวก็อ้ายอารมณ์ดี
ถามเฮาคือเก่าแหละ เฮาบ่ได้ใส่ใจ เอาไปผูกแขนเฮาก็มา
โอ้ย ส่ำกูมาหมู่มาเมา
อ้าว เฮาบ่มีหมู่เนาะ
ว่าอยู่แล้วก็เอาเซียวเลิกกันมาว่ะ ไปหาเก็บกระป๋อง คือเด้
เก็บเล็ก
เอ้า กูเลยเห็นเนาะ เอ้า มันมาได้ได้ มันส่งคนมันว่างั้นเด้ ต้นอยู่ในยาเด้
ว่าโลด บ่เป็นหยังดอก ตั้งแต่ FC เพิ่นได้ยินเสียงนี่คุ้นๆ แท้เพิ่นว่า
เสียงไผที่ว่าเนาะ
เออ เสียงไผคุ้นๆ แท้นะ เสียงดังฟังชัดเพิ่นว่า
เท่าไหร่ละฮะ สี่เป่าเหรอ
เด้ เฮาและเกลือหมานี่ อยู่นี่นะ มันอยู่ใสของเราเองอะ
ของเจ้าเองบ่
โดย อันนี้
ชื่อกี้ได้ ชื่อแล้วนะ กี้ กี้
ของเราชื่อ
ส้มผักเสี้ยนก็กินทุยทุยอยู่แท้นี่
เออ นั่นแหละ คือว่าเห็นเฮาในเฮือนนะ ทางเฮาผู้บ่าวที่พูดนั่นแหละ โอ้ นี่คือว่า
เอาลงไปหลุมกันละ
เด้อ เพิ่นสิโย่ล้อลงไปแล้วได้บาดนี้
บาบีอะไรมันจะเกิดอย่าง
อ๋อ เพิ่นเอามาจอดไว้นี้
ซ้ำนี่ก็งามอยู่แล้ว
งามมาแล้ว เฮ็ดเบิดเท่าใดแสนเนาะ รถไผเขาขี่
บอกอันนี้
หึ
จี้บ่ ลูกอุตสา
บ่
เอ้า คือวัวนั่นแหละ แม่อุตสาเพิ่นฮ้อง
โอ้
<laughs>
บอกว่าบาทเดียวก็ลอยอย่างเงี้ย
โอ้ คักก็ได้กระสอบมันมาให้ทานแล้วเนาะ บ้านข้อยนั่นหาซื้อแซวๆ
เนี่ยนะ มาฝากมาขายเลยจ้ะ
โอ้ เขามีรถใหญ่เมื่อขายอยู่สอบ 2,000 นะ เขาซื้อ ตอนข่อยเฮ็ดเฮือนข่อยนั่น ฝรั่งมาเอา แล้วเก็บขาย สอบ 2,000 กีบ พอได้อันกาแฟเนาะ
ใส่ขี้งัว
ใส่ขี้งัวติ
แม่น
ขี้งัวลงนาบ่
มาเทื่อเดียว
เพิ่นกำลังสิเปิดตู้ไปฮ้อนไปย้อนใส่หมอลำพู้นแหล้ว แนวใดมันสิม่วน
เมาได้ก็เฮ็ด
ตู้เสือเอ้ยเฮา
เฮ็ดกินแล้วอยู่ในสมาเฮ็ดกินในที่น้อยสองคนนี่ อาบน้ำ
เฮ็ดหยังกินนั่น
บ่ ดอกกันเลย
เฮ็ดเพียงแกงหน่อไม้บ่ หรือขั่วผักบุ้ง
บ่ เดี๋ยวนึ่งปลา โอ้ย นึ่งปลา เสี่ยวให้ตัวใหญ่ๆ นี่แหละ นึ่งเนี่ย ถ้าอยากกิน
อาหารดี
ໃຜຄືຊິໄປເຈ້ນະ. ສົງໄສຢູ່.
ໂອ້ ເປັນຕາມ່ວນແທ້ທາງເຮືອນສາວໂມຍເນາະ. ໂອ້
ສົງສານນະ
ເອົ້າ ຂຽດວ່ານະ ຂຽດຄືຕາຍ.
ແປ້ນເຕັງຄໍ.
ໂອ້
ໃຫຍ່ເນາະ ປີ້ງໄວ້ເດີ ຄືຊິແຊບ.
ຊິເນົ່າໆເດ້.
ບໍ່ໄດ້ ກິນບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ມາຕົ້ມ.
ໂອ້ ຕະ
ວ່ານີ້ກະເບົາເຫີມເອົານະມາໃຫ້ກົບ ແບ່ງສ່ຽວໄດ້ສາມໂຕ.
ເລາະເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ຕະ ຝົນຕົກເບິດມື້ແລ້ວມື້ນີ້. ໂອ້ ຝົນຕົກແຮງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເທແລ້ວແລ້ວຂ້າງນີ້ ຮຽບຮ້ອຍລະ. ຍັງແຕ່ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເທ. ອັນນີ້ເທເບິດແລ້ວ. ອັນນີ້ເທເບິດແລ້ວ. ເທເບິດແລ້ວທາງນີ້. <laughs> ໂອ້ ທາງລູກສາວ. ສະບາຍດີ. ໂທລະສັບແມ່. ຂອບໃຈແລ້ວເດີ ຕັນພໍ່ຊ່າງພຸ້ນເດີ. ເມືອໂລດ ເມືອໂລດ. ໂອ້ ສຽງເພງມ່ວນບໍ່ຊິ ບໍ່ມີໃຜຂະນ້ອງອ່ອນແດ່ບໍ່? ແມ່ມວນ ແມ່ມວຍກໍຄືຂະນ້ອງແຂງແທ້ ຄືວ່າອ່ອນວ່າແອ່ນຈັກດີ້. <laughs> ນ່ະ ສາວຫຼ້າມານຳແລ້ວພຸ້ນນະ ໄປນະແມ່ ຍວກໆພຸ້ນ. ໂອ້ ທາງເຮືອນສາວໂມພຸ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍຄລິບກະຍາກເຕີບໄດ໋ບັດນີ້ ເພິ່ນເປີດເພງເປີດຫຍັງ ເຮົາກະຢາກຊິຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ຢ້ານຜິດລິຂະສິດເພິ່ນ. ທາງເຮືອນນ້ອງໂມພຸ້ນ ອັນນີ້ວ່າຍວກໆນະແມ່ ແຕ່ເກົ່າຄືຍວກເກັ່ງຢູ່. <laughs> ວັນນີ້ອາຍຊ່າງບໍ່? ອາຍຊ່າງແລ້ວບໍ່ກ້າຍວກວັນນີ້.
ຢ້ານຊ່າງບໍ່ແລ້ວໄດ໋ ຈັ່ງໃດເຂົາວ່າ ມາແຕ່ເບິ່ງແມ່ນ້ອງມົວເຕັ້ນ ບໍ່ໄດ້ກ້ອຍປຸ້ນ.
ມັນມີຜູ້ເບິ່ງໃຄຢູ່ດອກ ຄັນບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງກໍແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນຕາຟ້ອນ. ຍວກໆຢູ່. ອັນນີ້ ເຮົາກໍຊິໄປວຽກໄປງານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ນະ ສາວຫຼ້າມາເອີ້ນເຈົ້າ. ໄປໄດ້ແມ່ ລາວບໍ່ກ້າໄປ ບໍ່ມີຜູ້ມາເອີ້ນ. ຮະ? ເອົາ ເອີ້ນໄປ ເອີ້ນໄປຍວກກັນແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ເອີ້ນ. ຄືຕາຫວານແທ້ ໄອ້ຊ່າງທຳ.
ແກລົດຫັ້ນໄປຫັ້ນ
ຫັ້ນຍວກເລີຍເດ້.
ໄປເດ້.
ສະບາຍດີ.
ປ້າເຮັດ ປ້າເຮັດແບບງາມແທ້. ສະບາຍດີ. ຢືນຮຽງກັນດ້ວຍ.
ໄປພຸ້ນແຫຼະ ເຈົ້າມັນບໍ່ຄືເນາະ.
ໄປໂລດ.
ເພາະວ່າເຈົ້າກໍຮູ້ຈັກກັບລາວ ເຈົ້າບໍ່ໄປມັນກໍບໍ່ຄື.
ໄປໂລດ ໄປໂລດ.
ໄປ ເມື່ອກີ້ນີ້ມາມ້ຽນຖ້ວຍ ແມງວັນຕຶກ.
ລາວມາລ້າງຖ້ວຍກີ້ນີ້.
ເອົາ ບໍ່ຄືຈັ່ງໃດ
ໄປລ້າງຢູ່ພຸ້ນນະ ບັກຫຼາຍ.
ເອົາ ໄປໂລດ ໄປໂລດ. ສະບາຍດີ.
ດຶງໄປລ້າງຖ້ວຍ.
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 ກີ້ນີ້ວ່າເຮົາພາມັດແຂນ ເຮົາກໍເລີຍມາເຈັບທ້ອງແລ້ວ ເຂົ້ານ້ຳສະພົນນີ້ ເຮົາບໍ່ຢາກເຂົ້ານັ້ນນັ້ນ.
ຄົນຫຼາຍ.
ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ມ້ຽນຖ້ວຍເລີຍ ກໍຍັງວ່າຈະໄປ
ເທື່ອ.
ຍັງ
ລາບມາໃຫ້ແມ່ວ່າ.
ກໍຈັກຂ້ອຍຊິເມືອຕອນໃດ ຂ້ອຍຍັງບອກບໍ່ໄດ້.
ຕົວເອງຊິເມືອ ມັນຍັງຊິຊວນເຂົ້າໄປ.
ເອົາ ຫຍັບເດີ.
ກ້ອນໃຫຍ່ຫຼືກ້ອນໃຫຍ່?
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງໃຫ້.
ໄປກ່ອນເທົ່ານີ້ໜ້ອຍ.
ນຸ່ງສິ້ນ.
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເມືອກໍໄດ້ປະ.
ເຈົ້າເວົ້າເຈົ້າຊິເມືອ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍແຊ່ນ້ຳກ້ອນມັນແພງລະ.
ແຊ່ກະຢ່າລະ ເຈົ້າເວົ້າວ່າເຈົ້າຊິເມືອ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໄປຕາມສະບາຍ ຕາມສະບາຍ.
ຂໍຕົວຜົວໄປກ່ອນເດີ.
ເ
ບໍ່ເມືອ ທາງລັດ.
ສາລາມາດຶງໄປແລ້ວແມ່ນ້ອງມວຍ. ໄປແລ້ວນະ ໄປມ່ວນໄປຊື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນນ້ອງໂມເພິ່ນເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ເຮົາຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.